หลักร้อยนี่เขามาตลอดนี่
กลับมาเดินดีแล้วบ่ปู่
โอ้ยเขาประจำ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องก็จอเข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ครับผมก็ได้รับสายจาก ปู่อุบลครับผมปู่อุบลพี่น้องที่อาจจะเคยได้ยินชื่อนี้เด้อครับผม เพราะว่าเพิ่นก็เคยมาให้แนวทางกับเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ครับผม ที่ว่าเพิ่นมีหลักร้อยแม่นๆแหละครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นก็ห่างหายไปหลายเดือนอยู่ครับผมสำหรับปู่อุบลเลขหลักร้อยเมื่อก่อนนี่ถือว่าเดินดีเด้อครับผมเขาดีมาสองสามงวดติดครับ กับปู่กับพ่ได้ อ่า ลงแนวทางให้หลายงวดอยู่ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ปู่โทรมาหา ครับว่างวดว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมเลขปู่ครับ เอาแนวทางตัวเลขกับปู่อุบลครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งน้ำกันครับผมงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสิบเจ็ดหรือว่าวันจันทร์จะถึงนี่เด้อครับพี่น้องครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่อุบลครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเด้อครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่กันเลยครับ ปู่ครับ
อาเจริญพร
เก่ามาเชียร์การนมัสการครับ
อาเจริญพร
โอ้ยอยู่ดีสบายดีป่ะครับผมนี่
โอ้ยบ่ค่อยมีแห้งคือเก่าเด้
ครับเสียงเป็นเมียๆนะปู่
เป็นมาเจ็ดเจ็ดปีกายเนี่ย
ครับ โอ้
บ่เป็นโรคเบาหวาน
เป็นโรคเบาหวาน
แม่น
เมียที่ปู่
เมื่อย
ครับข้างวันเห็นปู่ในรูปเป็นใจๆอยู่
เอาก็จ่อยแล้วเมื่อย
ครับ กินข้าว
ถึง
กินข้าวสันข้าวได้บ่ปู่
ที่เขาก็บ่แซ่บ บ่บ่บ่ได้
บ่ได้เลย สันข้าวต้ม
แม่นไปหาหมอมาไข้แน่ปวดหัวเข่าปวดขายังบ่ได้
ครับ อืม อัน
แต่ว่า
ลูกลูกหลานไปซ่อมเบิ่งบ่ล่ะปู่
มัน มาอยู่
อ๋อ
น้องนุ่งเขาแหละมา
ครับ
มันน้องสาวแหละมันก็เสียราชการแล้วมันก็มาอยู่บ้าน
ครับ โอ้
อ้าวเอา
อันเป็นยังไงปู่สายด่วนมาหาลูกหาหลานนี่
โต
ครับ
ฝันเห็นเมื่อคืนนี้ฝันว่าโทรไปหาน้ำเสีย
โอ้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  น้ำเชียอัดคลิปอยู่หลังบ้าน โอ้ฝันเห็นน้ำเชีย
เออมัน มันว่าไปพ่ออยู่ไสบ่นี่คือ
ครับ
ลองโทรน่าจะรับสายว่าซั่น
ครับผม
เอา เอาเข้าเรื่องโลดได้หน่อยเนาะ
เลขเป็นยังไงปูเลข ครับ
เอา เอาเอาเรียกวิ่งไปก่อน
เลขวิ่ง
แมนวิ่งแปดข้างบน
วิ่งบนแปด
แมน จับคู่ให้สองคู่เด้อ
ครับปู
แปดสี่ก็แปดเก้า
แปดสี่กับแปดเก้า
หลักร้อยเอา เอาสี่ใส่
หลักร้อยเอาสี่ใส่
เออว่าให้การหลักร้อยแต่หกว่าหัน
โอ้
ซื้อหก หนึ่งหกมันเลยออกศูนย์หก โอ้ยเจ็บใจแต่ว่าได้สี่เก้าอยู่เอ้ยเก้าสี่อยู่สองใบ
โอ้ผิดหลักสิบ
แม่นพิษหลักสิบที่จริงมันชนมันชนกันศูนย์ชนหกว่าหัน
หกหนึ่งหก ครับ
ไปว่าญาติมาหนึ่งเรียวหนึ่งโอ้ดวงบ่ดี
แต่ว่างวดนี้หลักร้อยสี่ตัวเดียวติปู
งวดนี้บ่
ครับ ได้สี่ติ
งวดนี้ได้สี่แล้วหลักร้อย
ครับ สี่แปดสี่นี่บ่
สี่แปดสี่สี่แปดเก้าสองชุดแค่นี้
สี่แปดเก้า สองสุดเท่านั้นครับผม
อืมข้างล่างบาทนี่วิ่งเจ็ด
วิ่งล่างเจ็ด
แม่น จับคู่ให้ จับคู่ให้นี่ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดสองกับเจ็ดเก้า
แม่น
บ่หันได้สี่ได้เก้าสี่สี่เก้าติปู
ได้เก้าสี่ตรงตรงๆโลด
ได้เก้าสี่ตรง
แม่นคำนวณลงบ้านก็ได้เก้าสี่
ๆอันนี้คำนวณว่าได้เจ็ดสอง
งวดนี้มันได้เจ็ดสองงวดนี้
กับเจ็ดเก้า
ใช่ว่ากันเจ็ดเก้า
โอ้เน้นเจ็ดสอง
เน้นเจ็ดสอง
โอ้มาตัวนี้นี่แม่
เขา หลักร้อยนี่เขาบ้านตลอดนี่
กลับมาเดินดีแล้วบ่ปัว
โอ้ยเขาประจำ
ครับ
ไม่ว่าจับสองตัวบ่ค่อยเข้า
หลักร้อยเขาประจำเด้อครับผม กลับมาแล้วครับพี่น้อง
บอกเขาที่งวดก่อนเจ๊เฉียวก่อน
ครับ หลักร้อยกลับมาแล้ว ว่างหันได้หกมันนี้ได้สี่
ป่านนี้สี่ว่านี่
ครับ คำนวณได้สี่ตัวเดียวเลย
สี่ทีเดียวบ่มีเอาสองเดียวสามตัวดอกเอาตัวเดียวเข้าก็คือเข้าโลด
ครับ
ว่าหันก็แล้วหลักร้อยหกตัวเดียวว่าหัน
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ที่มองหาหลักร้อยได้ครับผม ครับ สี่ตัวเดียว ครับ มีเท่านี้บ่ปู่ เน้นๆเลย
เท่านี้เท่ามีสี่ตัวแค่นี้แหละ
ครับ ฝนบ่ตกที่ปู่ทั้งบุญ
บ่บ่อยู่ซื่อ
โอ้ นึกว่านั่น น้ำมูลน้ำโขงมันขึ้น
บ่ยบ่ขึ้นบ่ขึ้น
ครับ มันบ่ไปฮอดพุ่นเนาะ ตอนนี้มันตอนนี้อยู่ช่วงเลยหนองคายนครพนมแล้วปู่
บ่ฮอด มันไปโซนนั่นเบิดล่ะ
ครับ เออท่วม ขึ้นฟังแล้วดิปู่
ปกติแม่น้ำโขงมันมันมัน มันสิล้นได้เด้นี่
โอ้มันเป็นเป็นปกติทุกปีเห็นบ่ปู่
โอ้มันก็ล้นทุกปีนั่นแหละขึ้นจูฟังจูฟังเลยตีนตีนวัด
อ๋อ ครับ
ไปไปมาบางสองมื้อก่อนนี่ไปประเทศลาว
โอ้ ครับ ปู่ไปประเทศลาว
แม่น ไปข้าม ศรีเมืองใหม่
สีเมืองใหม่นี่
ไป ฮะ
สีเมืองใหม่นี่อยู่ไสปู่
ไม่นี่อยู่ เรื่อยอุบลไปนี่เรื่อยเรื่อยเรื่อยบ้านไปนี่
มุกดาหารบ่ปู่หรืออำนาจ มันอยู่จั่งใด
บ่ได้อุบลนี่
โอ้อยู่อุบล
แม่นอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบล
เป็นนั่น เป็นสะพานบ่ปู่
บ่เป็นนางเรือข้ามไป
อ๋อ นึกว่าเป็นสะพาน นั่งเรือไปโอ้บ่บ่ย้านบ่ปู่
นั่งนั่งเรือไป
เรือโดยสาร
เรือโดยสาร
ครับไปเฮ็ดหยังปู่
โอ้ไปเที่ยวไปซื้อไปหากินลาบ ลาบบางลาบหยัง
<laughs> โอ้มากินลาบปลา
ไปช่วงนั้นไปสี่หารูปพระ
โอ้ย บ่ย้านบ่ปู่
บ่อยู่ซื่อเด้
ใส่ใส่นั่นบ่ปู่ใส่อันเกาะ
บ่มีมีมีไว้เสือกันล่มอะไรยัง
อ๋อปกติ
แต่ชูชีพ
ครับ
มีอยู่บ่ใส่
แน่
บ่บ่บ่ขวมบ่เคยมีประวัติขวมจักเทื่อ
ทุกอย่างครับต้องปลอดภัยไปก่อน เอา สำหรับงวดนี้ครับพี่น้องปู่คิดฮอด ปู่ก็เลยโทรมาหาครับผมครับ ก็ บ่ได้ติดต่อกันโดนนะปู่เนาะหลายเดือนแล้ว
โอ้เป็นปี
<laughs> ปีเลย
จื้ออยู่เด้
ฮอดปีอยู่บ่ปู่
โอ้ยก็ฮอดแล้ว
บ่น่าฮอดนะ
จำได้แต่ว่าถึงที่ฝุ่นมากก็บ่เห็นมาเลยบ่เห็น
มั่งต้นต้นปีนี่บ่ปู่
บ่แม่นแต่ว่า เลขปู่คือหลายตัวแท้ว่าซั่นจำได้ตอนนั้นน่ะก็หายไปเลย
อืม วันนี้ก็ ตอนนั้นหลักร้อยโอ้สุดยอดนะปู่เนาะ เขามาต่อเนื่องเลย
แม่นอันนี้ก็โอ้ ปานนี้ให้กันแน่ตัวหนึ่งเด้อ
ตัวตัวใดปู่
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
กันเท่านี้แหละ
โอ้สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
สี่มาแห้ง
สี่มาแห้งแน่งวด
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง กันตัวเดียวเท่านี้แหละมันบ่หลายดอกซ้ำนี่
ครับบ่หลายบ่หลายปู ถ้าถ้าสองตัวเดี๋ยวปูสี่หนึ่งบอกกันไหม
พอสี่หนึ่งแล้วแต่คำถ้าเล่นสี่สี่หนึ่งก็เล่นสี่หนึ่งแล้วเลย
ครับผม นี่แหละครับเอา เก่ามาเสียกัจะให้ปูพักผ่อนในบัดสิรบกวนปูซ้ำนี่ให้เขานะปูน้องงวดนี้เนาะ
อัน
ครับ
พวกเขาไม่ได้กับเขา
กลับมาแล้วครับผม เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนปูซ้ำนี่ที่บาทนี่
อ่าเจริญพร
ครับกราบขอบพระคุณปูอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับสาธุครับ
อ่าสาธุเออเจริญ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ จริงๆปูจะเป็นเสี้ยนหลักร้อยเด้อครับผมครับ วันนี้เพิ่นให้ซี่ตัวเดียวเด้อครับพี่น้องหลักร้อยสี่ตัวเดียวครับผม ว่าหันได้หกครับพี่น้องเอามาเบิ้งที่เหล็กบนครับผมวิ่งบนแปด สองตัวบนแปดสี่แปดเก้ากันสี่หนึ่งครับผม ครับ บอกไปว่ามาปูให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งได้อครับพี่น้องคือสี่หนึ่งครับผมตัวกัน ครับ สามตัวมีสี่แปดสี่ สี่แปดเก้าแล้วก็สี่สี่หนึ่งครับ วิ่งล่างเจ็ดครับพี่น้องเนาะเน้นเจ็ดสองแล้วก็กันเจ็ดเก้าครับ สองคู่นี้ก็ก็มาเชียร์กันยิบจับลอตเตอรี่ตั้งแต่ต่องวดไปแล้วครับผมครับเอาถ่ายคลิปนี้ ครับก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะสิบหกกันยายนหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ